สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอสองไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อ้าวละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูติดอยู่ในคาถาลวงตาของอิทาจิกันนะครับเพียงแค่ทุกท่านหยอดน้ำยาหยอดตาไปหนึ่งหยดมันเป็นน้ำยาหยอดตาสีดำแค่นั้นพอหยอดเข้าตาไปแล้วท่านก็จะต้องติดอยู่ในคุกคาถาลวงตาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีตามกำหนดซึ่งหนึ่งปีในโลกเสมือนจริงแต่ว่าในชีวิตจริงนั้นผ่านไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นแล้วก็อ้าวละครับเรื่องราวมันก็เปิดมาที่นางเอกของเราสมศรีสมศรีเนี่ยเธอนั้นเข้ามาเป็นผู้ร่วมทดลองในการโดนล้างตาด้วยน้ำยาที่เธอเข้ามาเป็นผู้ทดลองเพราะเธอนั้นเป็นหนึ่งในผู้สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาโปรเจกต์ที่สร้างขึ้นมาเอาไว้ขังคนให้เข้าไปอยู่ในคุกโลกเสมือนจริงคุกนี้มันก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆโดยคุกนี้จะเอาไว้ขังคนร้ายโดยที่มันไม่ต้องเปลืองทรัพยากรอะไรเลยจากนั้นสมศรีก็ได้ทำการหยอดน้ำยาหยอดตาสีดำใส่ตาของเธอแล้วน้ำยานี้มันก็ทำเธอผ้ามัวครับมึนๆสลึมสลือและเธอนั้นวาร์ปเข้าไปติดอยู่ในคุกคาถาลวงตาทันทีและน้ำยาที่เธอคิดค้นมามันก็ได้ผลตอนนี้เธอวาร์ปเข้ามาอยู่ในคุกคาถาลวงตาฝันของเธอเองด้านในนั้นมันเป็นห้องเล็กๆแล้วก็มีจอ แอล อี ดี อยู่ด้านหน้าขนาดเท่ากับห้องเลยและห้องนี้มันก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมมืดๆดำๆโดยจอขนาดใหญ่นั้นได้บอกตัวเลขสามหลักและเธอนั้นก็จะมีแค่จอแล้วก็เธอต้องนั่งมองมันไม่มีอะไรทำเลยด้านพื้นเนี่ยก็จะมี iPad อยู่ครับมันวางคู่กับเสื่อโยคะเอาไว้เล่นและด้านข้างของเธอมันก็จะมีลิ้นชักเอาไว้เก็บของด้านในนั้นก็เป็นเสบียงครับเป็นอาหารปลากระป๋องและเครื่องดื่มอีกทั้งยังมีอุปกรณ์ยังชีพติดตามมาให้ปกติครับก็มียาสีฟันไว้แปรงฟันและก็ที่อาบน้ำหนึ่งวันที่สมศรีได้โดนทดลองเธอนั้นก็ใช้เวลาไปกับการออกกำลังกายครับแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นฆ่าเวลาฆ่าเวลาให้มันหมดไปแล้วนางเอกเนี่ยก็จะมากินข้าวและเธอนั้นวางแผนที่จะทำแบบนี้ไปทุกๆวันเพื่อให้เวลามันหมดไปแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้ทำการเขียนโจทย์เลขคิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้สมองของเธอนั้นได้รับผลกระทบจากคาถาลวงตาคือเหมือนตัวเองเนี่ยก็ฝึกคิดพัฒนาสมองไปเรื่อยๆจะได้ไม่สมองฝ่อช่วงเวลาที่เธออยู่ด้านในคุกคาถาลวงตานั้นนางเอกเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนมันจะผ่านเข้าไปอีกวันหนึ่งครับหน้าจอเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากสีแดงและตัวเลขหน้าจอก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเลขศูนย์ศูนย์สองส่วนพวกอาหารด้านฝั่งของเสบียงเปิดไปดูในตู้มันก็จะถูกเติมเข้ามาใหม่แบบปกติทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเมื่อวานไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนเดิมเด๊ะๆเปลี่ยนแค่ตัวเลขศูนย์ศูนย์สองจากนั้นนางเอกก็ได้เริ่มเครียดแล้วครับว่าโอ้ตัวมาทำอะไรที่นี่เธอก็เริ่มพยายามที่จะหาทางออกแต่ผนังเนี่ยมันถูกปิดมิดชิดเลยครับตรงพื้นเนี่ยมันก็มีตะแกรงช่องลมแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยจากนั้นนางเอกก็ได้คุยกับตัวเองว่าที่นี่คือภาพลวงตาและพยายามบอกให้ตัวเองนั้นตื่นมาให้ได้แต่เธอทำไม่ได้ครับเพราะว่ามีน้ำยาอยู่จากนั้นนางเอกก็ต้องฝึกสมาธิและความอดทนรอจนครบกำหนดเพื่อที่เธอนั้นจะได้ครบในระยะเวลาโลกเสมือนจริงหนึ่งปีและสามารถออกไปด้านนอกได้กลับสู่โลกความเป็นจริงจากนั้นนางเอกก็ได้เริ่มรอเวลาครับเธอนั้นทำกิจวัตรประจำวันมาโดยตลอดฝึกสมาธิเขียนโจทย์เลขและออกกำลังกายรอจนถึงวันที่ สามามร้อยหกสิบห้า วัน วันที่นางเอกนั้นตั้งตารอที่จะให้ตัวเลขนั้นมันครบกำหนดและพาเธอออกไปจากคุกลวงตานี้แต่เมื่อถึงเวลาพอเหมือนกลายเป็นสีแดงครับเวลาในนั้นครบ สามร้อยหกสิบห้า วันพอดีและอยู่ดีจากห้องสีแดงตัวเลขเนี่ยก็กลับกลายเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมเหมือนมันกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจากนั้นนางเอกก็ช็อกเลยครับเออโดนหลอกแล้วเนี่ยครบปีแล้วทำไมเรายังกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้จากนั้นนางเอกมันก็คลั่งเลยครับนี่มันคาถาลวงตาที่ไม่มีวันสิ้นสุดมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาแล้วโดนหลอกจากนั้นนางเอกเนี่ยก็วิ่งเข้าไปต่อยจอจนจอพังครับเพราะว่าเธอนั้นกลัวไม่ได้ออกจากคุกคาถาลวงตานี้จากนั้นนางเอกมันก็ได้รับรู้ได้ถึงลมมันเป็นลมมาจากด้านนอกเอ๊ะทำไมคุกปีตายนี้เป็นเป็นคาถาลวงตาไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงมีลมออกมาได้เมื่อนางเอกเนี่ยสงสัยก็เลยไปเปิดลิ้นชักเก็บของพวกเสบียงเนี่ยเธอก็ได้รับรู้ว่าตอนนี้มันมีลมผ่านมาจากจุดนั้นครับแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้พยายามเอามือเข้าไปดันครับแล้วเธอก็เจอเข้ากับแสงเล็กๆผ่านจากรูนางเอกก็ได้รู้แล้วว่านี่คือทางออกเธอนั้นก็ได้พยายามดันเต็มที่ครับจนเธอรู้ตัวว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในคุกคาถาลวงตาแต่มันเป็นโกดังใหญ่โล่งๆเลยครับโล่งกว้างโปร่งสบายและโกดังนี้มันเหมือนจะเป็นที่เอาไว้สำหรับสร้างคุกห้องขังเล็กๆจำลองขังนางเอกมาหนึ่งปีเต็มๆที่เธอโดนหลอกซะอย่างนั้นเหรอเนี่ยนางเอกนั้นอยู่ในห้องเล็กๆมาหนึ่งปีเต็มซ่อนอยู่ในโกดังและนางเอกก็ได้สำรวจโกดังใหญ่ๆนี้ครับมันก็มีห้องเก็บอาหารและน้ำที่เอามาให้นางเอกกินทุกวันที่ผ่านมาแล้วเธอก็เดินไปเจอกับกล้องวงจรปิดอีกตั้งหลายตัวเลยมันจับภาพมาที่เธอคนเดียวนางเอกก็เริ่มสงสัยแล้วว่าหรือจริงๆแล้วตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในคาถาลวงตาแต่ตอนนี้เธอนั้นโดนหลอกว่าเธออยู่ในคุกเสมือนจริงมากกว่าตอนนี้เธอไม่ได้ผ่านไปแค่หนึ่งนาทีแล้วมันผ่านมาเป็นปีเลยตอนนี้แล้วนางเอกก็ได้รีบหนีเลยครับมันก็มีทีมงานเนี่ยวิ่งไล่ล่าตามเธอมาแต่ตามไม่ทันนางเอกก็ได้รีบกลับไปที่ห้องเช่าแล้วเจ้าของก็บ่นใหญ่เลยบอกโอ้ยหายไปเป็นปีจะกลับมาเช่าใหม่ไม่ได้แล้วสายไปแล้วมีคนมายึดห้องไปแล้วจากนั้นนางเอกก็เครียดเลยครับเสื้อผ้าของเธอนั้นโดนทิ้งหมดแล้วนางเอกรีบกลับไปที่บริษัทแต่บริษัทหายครับแล้วเธอก็ได้รีบแจ้งตำรวจให้มาจับคนพวกนี้แต่ว่าคุกจำลองเธอก็ได้หายไปแล้วครับตำรวจก็งงเลยโอ้ยเรียกมาทำไมแจ้งความเท็จหรือเปล่าตอนนี้นางเอกไม่เหลืออะไรแล้วครับทั้งที่เธอเป็นคนริเริ่มโปรเจกต์แต่ว่านางเอกก็โดนหลอกและต้มซะเปื่อยแล้วเธอก็หันไปมองที่ป้ายโฆษณาครับโอ้โหจอใหญ่เลยโปรเจกต์โลกเสมือนจริงของเธอนั้นถูกนำไปใช้จริงแล้วและหุ้นส่วนของนางเอกตอนนี้ก็กลายเป็นผู้บริหารใหญ่ยักษ์ไปแล้วนางเอกโดนหลอกให้ไปทดลองโปรเจกต์ของตัวเองแต่พอเธอไปทดลองโปรเจกต์เธอกลับต้องมาถูกขังและโดนขโมยผลงานไปแล้วนางเอกก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอกำลังโดนหุ้นส่วนเพื่อนของเธอสั่งเก็บอยู่เพราะนางเอกกุมความลับบางอย่างตอนนี้เธอเนี่ยก็หนีอย่างเดียวเลยครับไม่มีข้าวให้กินนางเอกก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆไปเรื่อยแล้วก็ไปเจอแฟนของตัวเองครับแฟนของเขานั้นยังไม่ตายนางเอกก็งงเลยอ้าวยังไม่ตายเหรอเพราะว่าเธอนั้นเพื่อเจอเหตุการณ์แฟนของตัวเองนั้นฆ่าตัวตายมานางเอกก็งงเลยอ้าวมาอยู่ที่นี่ได้ไงจากนั้นแฟนของนางเอกก็ช่วยเธอไว้ครับแล้วตอนนี้นางเอกก็ได้คิดแผนที่จะแก้แค้นทำลายบริษัท วี อาร์ นี้ให้มันเละเทะสิ้นไปโดยนางเอกได้แอบเอาแผ่นดิสที่เก็บซ่อนรหัสสำหรับทำลายโปรแกรมนี้อยู่นางเอกได้ซ่อนไว้ในบริษัทหุ้นส่วนของเธอเองตอนนี้นางเอกเนี่ยก็เริ่มวางแผนกลับมาแก้แค้นแล้วครับเธอต้องการจะแก้แค้นที่หุ้นส่วนของเธอนั้นทำให้เธอต้องเสียเวลาชีวิตไปถึงหนึ่งปีเต็มๆแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้แอบเข้ามาในบริษัทเก่าของเธอครับแล้วก็มาเอาข้อมูลได้สำเร็จช่วงเวลาที่นางเอกถูกจับอยู่ในคุกคาถาลวงตาหนึ่งปี นางเอกเนี่ยก็ได้ใช้เวลานั้นในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่เหมือนกันซึ่งมันเป็นโค้ดใหม่ที่นางเอกต้องการมาพัฒนาโปรแกรม วี อาร์ และเหตุผลที่แท้จริงที่นางเอกต้องการพัฒนาโปรแกรม วี อาร์ คุกเสมือนจริงขึ้นมาจริงๆแล้วเธอนั้นต้องการที่จะช่วยน้องชายของเธอเธอสร้างน้ำยาหยอดตาสำหรับคุกคาถาลวงตานี้ขึ้นมาเพื่อไปใส่ใช้กับน้องของตัวเองที่เป็นเจ้าชายนิทราให้น้องได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ปกติอีกครั้งหนึ่งแต่การทดลองเนี่ยมันผิดพลาดครับน้องชายเธอตื่นมาดูโลกได้แป๊บเดียวหลังจากหยอดตาแต่เขาก็ติดอยู่ในคุกคาถาลวงตาตลอดไปและน้องชายของเขาก็ดิ้นครับจะเป็นจะตายนางเอกเห็นก็ตกใจเธอก็ถอดปลั๊กทันทีน้องชายเธอเดสมอร์เด้งเลยและช่วงที่นางเอกกำลังสับสนงงๆว่าสรุปแล้วตัวเองอยู่ที่ไหนนางเอกก็ได้ยินเสียงและเห็นภาพลางๆว่าโอ้ยสมศรีสมศรียังอยู่ในคาถาลวงตาอยู่ครับตอนนี้อาการไม่ดีเลยสมศรีนางเอกก็รู้ตัวแล้วครับว่าตอนนี้เธอยังไม่ได้ออกจากโลกเสมือนจริงแต่เธอยังอยู่ในโลกเสมือนจริงแต่พอระบบมันรวนทำให้นางเอกนั้นสามารถออกมาจากคุกกล่องดำได้และไปโผล่ในความฝันของคนอื่นๆได้ทีมงานที่อยู่ในโลกเสมือนจริงเนี่ยก็รีบพากันปลุกนางเอกเลยครับเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้นางเอกจะตายจริงๆและติดอยู่ในโลกเสมือนตลอดไปจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาช่วยดึงนางเอกครับแล้วก็ฉีดยาปลุกเธอขึ้นมาสรุปนางเอกก็ตื่นขึ้นมาได้ครับเธอนั้นตื่นขึ้นมาในห้องทดลองเหมือนเดิมคาถาลวงตาที่นางเอกโดนไปนั้นเธอโดนไปแปดปีครับแต่ในโลกเสมือนจริงนั้นมันผ่านไปแค่แปดนาทีเท่านั้นผ่านไปแปดนาทีหลังจากเธอนั้นหยอดตาไปแล้วสรุปแล้วนางเอกก็ได้เข้าไปคุกเสมือนจริงหนึ่งนาทีแต่การทดลองนั้นมันยังไม่สมบูรณ์ครับน้ำยาหยอดตาผิดพลาดพอครบหนึ่งนาทีนางเอกไม่ได้ตื่นขึ้นมาระบบมันกากแล้วนางเอกก็ได้ฝันเกี่ยวกับความกลัวเธอนั้นกลัวว่าหุ้นส่วนจะหักหลังเธอและเรื่องที่นางเอกทำน้องเดสมอร์เด้งและมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนของเธอนั้นได้ฆ่าตัวตายสิ่งเหล่านี้เธอคิดขึ้นมามันเป็นเรื่องที่เธอฝังใจและนางเอกก็ช็อกไปเลยครับและตอนนี้นางเอกก็นึกถึงคำที่พ่อบอกเอาไว้พ่อเคยบ่นกับเธอว่าเอ้ยเอ็งอย่าเอาระบบ วี อาร์ ไปเล่นนะมันอันตรายมากๆเลยนะระบบเนี้ยมันไม่ดีที่ญี่ปุ่นมันมีเด็กคนนึงเอาไปเล่นนะเกือบตายออกมาไม่ได้นี่คือข้อเสียของ วี อาร์ เพราะว่าเมื่อเราใช้งานมันไปนานๆแล้วเราก็จะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าโลกไหนคือโลกแห่งความเป็นจริงโลกไหนคือคาถาลวงตาดังนั้นนางเอกจึงต้องการที่จะหยุดโปรเจกต์นี้ครับและเธอก็ไปบอกหุ้นส่วนว่าเออนี่มันเสี่ยงเกินไปนะที่จะเอาระบบนี้ไปใช้จริงนักโทษนะถ้าโดนยานี้ไปหลอนแดกแน่ๆหุ้นส่วนเนี่ยก็โมโหมากๆเลยครับบอกว่าเฮ้ยผมเสียไปหลายล้านกับเรื่องนี้เธอไปเจออะไรมาทำไมถึงกลัวแต่นางเอกเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วครับเธอต้องการที่จะล้มโปรเจกต์นี้ให้ได้แต่แล้วหุ้นส่วนเนี่ยก็ได้ให้นางเอกดูว่าช่วงที่เธอนั้นติดอยู่ในคุกคาถาลวงตานางเอกกลับสามารถติดต่อคนที่ล่วงลับไปแล้วได้หุ้นส่วนดีใจมากๆครับเพราะมันเป็นการติดต่อกันกับโลกวิญญาณรอบนี้มันได้ผลมากกว่า วี อาร์ ซะอีกเพราะตอนนี้ระบบ วี อาร์ มันอาจเชื่อมระหว่างโลกเสมือนจริงกับโลกแห่งวิญญาณและโลกความเป็นจริงมันอาจจะเชื่อมกันได้หมดโอ้โหตอนนี้หุ้นส่วนนี้หลุดเหมือนกันครับแล้วหุ้นส่วนเนี่ยมันก็ได้แนะนำให้นางเอกกลับเข้าไปในโลก วี อาร์ คุกคาถาลวงตาอีกครั้งเพื่อจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มแต่นางเอกมันไม่ไปแล้วครับมันกลัวใครจะไป ติดตั้งแปดปีโคตรน่ากลัวนางเอกก็ไม่เอาครับจะกลับบ้านแต่ว่าหุ้นส่วนมันก็ได้บังคับนางเอกครับหยิบยาหยอดตาขึ้นมามันยังอยู่ในหลอดทดลองอยู่เลยและเขาก็จับนางเอกให้ล้มลงจากนั้นก็ได้เอาน้ำยาเนี่ยยัดเข้าไปใส่ตานางเอกเพื่อให้เธอนั้นติดเข้าไปในคาถาลวงตาอีกครั้งจากนั้นนางเอกก็ว้ามาในคุกคาถาลวงตาแต่รอบนี้นางเอกได้พัฒนาตัวเองใช้สมาธิที่แข็งแกร่งรีดเคล้นจากกระและสามารถเร่งเวลาที่อยู่ในคาถาลวงตาได้เท่ากับว่านางเอกเร่งเวลาและเธอนั้นหลับไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนางเอกก็ comeback ครับกลับมาเอาคืนหุ้นส่วนกระโดดคว้ากระโจนใส่ให้หุ้นส่วนเนี่ยล้มลงและก็เอาน้ำยาหยอดตาที่เลอะหน้าเธอมาป้ายที่ตาของหุ้นส่วนและตอนนี้หุ้นส่วนก็กลับเข้าไปติดอยู่ในคุกคาถาลวงตาเป็นครั้งแรกตัวของเขาก็ได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของคุกเสมือนจริงว่าเขานั้นติดอยู่ในคุกเสมือนจริงเป็นครั้งแรกเขานี่กรี๊ดเลยครับอ้าฮะอ้าติดคุกตอนนี้เนี่ยเขาติดอยู่ในคุกคาลวงตาหนึ่งปีเต็มบนโลกความจริงเขาติดแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นแต่เขาตื่นมาไม่ได้ครับเขาก็ชักใหญ่เลยกลัวครับและไม่มีใครหยุดไม่ให้เขาชักได้แต่นางเอกเนี่ยก็ได้รอจนครบหนึ่งนาทีครับและนางเอกก็ใช้เข็มฉีดยาปลุกหุ้นส่วนให้ตื่นขึ้นมาเขาหลุดเลยครับตอนนี้พอเขาตื่นมาได้กรี๊ดและร้องไห้สำนึกได้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือน วี อาร์ นั้นมันน่ากลัวมากแค่ไหนหลังจากเขาสำนึกได้แล้วนางเอกและหุ้นส่วนก็ได้พากันปิดบริษัทแล้วก็ล้มเลิกโปรเจกต์โลกเสมือนจริง วี อาร์ ไปเลยครับแล้วหนังก็จบลงหากใครชอบหนังกาวอย่าลืมกดติดตามช่องตีนแมวขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปสวัสดีครับ